เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า วลาดิเมียร์ ปูติน เชื่อว่าเขาวางหมากทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว เพื่อดึงยูเครนออกจากการสนับสนุนของนาโต หรืออย่างน้อยที่สุด คือจากสมาชิกหลักของนาโตอย่างสหรัฐอเมริกา ขณะนั้น ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกำลังส่งสัญญาณว่าอาจถอนตัวออกจากนาโต และในหลายครั้งเขายังกล่าวโทษยูเครนเป็นฝ่ายเริ่มต้นสงครามกับรัสเซีย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนของปูติน แต่เพียงเก้าเดือนครึ่งให้หลัง ทุกอย่างกลับตาลปัตร การที่ปูตินปฏิเสธไม่ยอมเจรจาสันติภาพ ทำให้สหรัฐหันกลับมาอยู่ข้างนาโตอย่างเต็มตัวอีกครั้ง และในตอนนี้ นาโตกำลังทุ่มทุกอย่างเพื่อช่วยยูเครน รัสเซียอาจไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ เพราะยูเครนกำลังจะได้รับทุกสิ่งที่ต้องการเพื่อโต้กลับ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมมาร์ค รุตเท่ เลขาธิการนาโตแถลงข่าวหลังการประชุมสภานาโตยูเครน โดยระบุว่า สมาชิกนาโตกว่าครึ่งหนึ่ง ตกลงเข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่า PURL Prioritized Ukraine Requirements List ซึ่งออกแบบมาเพื่อระดมเงินสนับสนุนให้ยูเครนใช้ซื้ออาวุธจากสหรัฐตามที่เห็นว่าจำเป็นมากที่สุด โครงการนี้ถือเป็นการปรับแนวทางความช่วยเหลือทางทหารที่สำคัญ เพราะยูเครนไม่ต้องรออาวุธที่พันธมิตรเหลืออยู่อีกต่อไป แต่สามารถเลือกซื้อได้เองจากกองทุนรวมที่ชาติสมาชิกนาโต้ร่วมกันใส่เงินเข้าไป แม้จะมีข้อจำกัด เช่น สหรัฐไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ยูเครนในเร็วๆนี้ แต่ระบบนี้ก็เปิดทางให้ยูเครนมีอิสระมากขึ้นในการจัดหาอาวุธ รุตเท่กล่าวว่าจำนวนชาติสมาชิกที่ร่วมเข้าโครงการ PURL เพิ่มขึ้นจาก หก ประเทศ เป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของสมาชิกนาโต้ทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศ หมายความว่ามีอย่างน้อย สิบหก ประเทศขึ้นไปเข้าร่วมในตอนนี้ แม้รุตเท่ไม่ได้เปิดเผยชื่อประเทศทั้งหมด แต่หลายชาติได้ประกาศไปก่อนหน้านั้นแล้ว เช่น ฟินแลนด์และสวีเดน ซึ่งเพิ่งเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตในช่วงสงครามยูเครน ทั้งสองประเทศยืนยันว่าจะเข้าร่วมซื้ออาวุธสหรัฐภายใต้ PURL เพื่อสนับสนุนยูเครน รัฐมนตรีกลาโหมฟินแลนด์ อันติแฮคคาเนนกล่าวว่า ฟินแลนด์ตัดสินใจเข้าร่วมเพราะเห็นว่ายูเครนต้องได้รับอาวุธจากสหรัฐที่สำคัญอย่างเร่งด่วน พร้อมเสริมว่าฟินแลนด์ยังคงให้ความช่วยเหลือทางทหารนอกเหนือจาก PURL ด้วยเช่นกัน ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนพอลจอห์นสันก็กล่าวในทำนองเดียวกันว่า นี่คือช่วงเวลาสำคัญ เพราะการสนับสนุนยูเครนมีแนวโน้มลดลง เราจึงมีการต้องการให้มีการเพิ่มมากขึ้น รายงานจาก Newsweek ยังระบุว่าประเทศอื่นๆ เช่นไอซ์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก ลัตเวีย ลิทัวเนีย และเอสโตเนีย ก็เข้าร่วม PURL แล้วเช่นกัน เพื่อร่วมจัดทำแพ็กเกจที่ ห้า และ หก ให้ยูเครน อย่างไรก็ตามเรายังไม่เห็นการเข้าร่วมจากชาติมหาอำนาจทางทหารของยุโรปอย่างฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักร แม้เยอรมนีจะเข้าร่วมตั้งแต่เดือนสิงหาคมด้วยงบประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ส่วน หก ประเทศดั้งเดิมของ PURL คือเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ และแคนาดา ซึ่งรวมกันบริจาคไปแล้วกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ แม้สหรัฐจะเป็นผู้จัดหาอาวุธในโครงการ แต่ยังไม่ได้ใช้เงินของตนใน PURL โดยตรง อย่างไรก็ตาม รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ พีท เฮกเซธ ระบุว่า การขยายโครงการนี้จะช่วยให้ประเทศต่างๆ บริจาคมากขึ้น ซื้ออาวุธมากขึ้น เพื่อช่วยยูเครนให้จบสงครามอย่างสันติ สำหรับยูเครน โครงการนี้หมายถึงการได้รับอาวุธที่ต้องการจริงๆ เช่น ขีปนาวุธสำหรับระบบแพทริออต และ HIMARS ระบบป้องกันภัยทางอากาศ NASAMS และ IRIS-T เครื่องบิน เอฟ สิบหก และอาวุธป้องกันทางอากาศเพิ่มเติม เพื่อเตรียมรับมือฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้ยูเครนยังวางแผนเพิ่มกำลังการผลิตโดรนทางทหาร และกระสุนปืนใหญ่ระยะไกล โดยรัฐมนตรีกลาโหมเดนิส ชมีฮาวระบุว่ายูเครนสามารถผลิตโดรนได้ถึง ยี่สิบ ล้านลำภายในปี สองพันยี่สิบหก หากได้รับเงินสนับสนุนเพียงพอ ปัจจุบันราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาวุธที่ยูเครนใช้ผลิตได้ในประเทศเองแล้ว ซึ่งหมายถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอย่างมหาศาล ชมีฮาวยังเรียกร้องให้ประเทศยุโรปจัดสรรเงินช่วยเหลือยูเครนไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรืออาจใช้เงินจากทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในต่างประเทศก็ได้ นอกจากนี้ยังมีอาวุธอีกหนึ่งชนิดที่กำลังถูกจับตามองอย่างมาก คือขีปนาวุธโทมาฮอค ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เคยกล่าวเป็นนัยว่าการตัดสินใจอนุมัติให้ยูเครนใช้นั้นแทบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว โทมาฮอคเป็นอาวุธร้ายแรงที่ยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร เพียงพอที่จะโจมตีกรุงมอสโกได้โดยตรง ราคาต่อหน่วยประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับศักยภาพ หากสหรัฐอนุมัติจริง นี่จะเป็น game changer ของสงคราม และรัสเซียเองก็รู้ถึงความร้ายแรงของมัน ถึงขั้นออกมาขู่ว่าจะทำลายความสัมพันธ์สหรัฐรัสเซียครั้งใหญ่ การขยายตัวของ PURL ยังมีผลเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองด้วย เพราะช่วยยุติความตึงเครียดที่ทรัมป์เคยมีต่อระบบนาโต้ในอดีต หลังจากก่อนหน้านี้เขาเคยขู่ว่าสหรัฐจะถอนตัวออกหากชาติอื่นไม่เพิ่มงบประมาณป้องกันประเทศ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า จำนวนประเทศที่ใช้จ่ายทางทหารเกิน สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม ประเทศ และในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นาโตยังประกาศตั้งเป้าหมายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ต่อประเทศ ซึ่งทำให้สหรัฐพอใจและกลับมาร่วมมือกับนาโตเต็มที่อีกครั้ง สำหรับปูตินนี่คือฝันร้าย เพราะเขาหวังจะทำให้นาโตแตกแยก แต่กลับกลายเป็นว่าการปฏิเสธสันติภาพของเขานำมาซึ่งความร่วมมือที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สหรัฐในยุคทรัมป์เริ่มขู่ใช้มาตรการคว่ำบาตรและกดดันรัสเซียอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการอนุมัติอาวุธอย่างโทมาฮอคเป็นไพ่ต่อรองเพื่อบีบให้ปูตินกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา แม้โครงการ PURL จะเป็นประโยชน์ต่อสหรัฐด้วย เพราะ essentially คือการที่สหรัฐขายอาวุธให้ยูเครน โดยที่เงินมาจากชาติยุโรป แต่เชิงยุทธศาสตร์มันคือการฟื้นฟูพันธมิตรนาโตและสร้างความเป็นเอกภาพอีกครั้ง อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญคือ ยูเครนยังคงต้องการเงินช่วยเหลือมากกว่านี้ เนื่องจากข้อมูลจากสถาบันเคียร์ระบุว่า การช่วยเหลือทางทหารในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ลดลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรก สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากยุโรปใช้คลังแสงของตัวเองไปมากแล้ว และต้องเก็บไว้เสริมกำลังของตัวเองด้วย ดังนั้นการขยายโครงการ PURL ที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า สิบหก ประเทศ จึงถือเป็นความหวังใหม่ของยูเครน ที่จะได้อาวุธสหรัฐตามต้องการเพื่อสู้กับรัสเซียอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกอย่างในตอนนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนของปูตินเลยแม้แต่น้อย